เฮ้ยเจ้าหุ่นนี่แกแอบหนีเที่ยวมาใช่ไหมผลเอ็กซเรย์ออกมาเนี่ยตับแข็งเลยนะ
ผมเปล่านะด็อกเตอร์นั่นแหละที่หนีเที่ยวผลตรวจของด็อกเตอร์ก็ตับแข็งเหมือนกันนั่นแหละ
เฮ้ยยังจะเถียงอีกออกไปนั่งสำนึกผิดหน้าบ้านสามวันสามคืนเลยไป
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ไปที่ตับมันแข็งเพราะผมเป็นหุ่นยนต์
เฮ้ยข้านี่ปวดหัวจริงๆคุยกับเจ้าหุ่นเนี่ยอย่างนี้ต้องกินยาพาราแก้ปวดหัวซะหน่อยแล้วเมื่อกินปวดหัวกินปวดหัวกินปวดหัวก็กิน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 
เป็นตับเหล็ก
ท่านผู้ชมครับ
กินกินเข้าไปเถอะ
ยาพาราเซตามอลเป็นยาสามัญประจำบ้านที่ใช้ในการบรรเทาอาการปวด ตั้งแต่ปวดน้อยปวดมากปวดหัวปวดตัวตัวร้อนเป็นไข้ ยานี้นะครับจะปลอดภัยหากใช้อย่างถูกต้องถูกวิธี แต่หากทานมากไปหรือว่าทานติดต่อกันนานๆนานๆเนี่ยนะครับ อาจจะส่งผลเสียต่อตับได้ ดังนั้นเนี่ยครับถ้าจะให้ดีท่านผู้ชมเนี่ยควรจะปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนรับประทานยานะครับ